สวัสดีครับ สวัสดีแฟนบอลทุกท่านทางช่องปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับ วันนี้ช่วงของไฮไลท์ไฟกระพริบ จะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปชมเหตุการณ์ที่เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่อื้อฉาวที่สุดในฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกของเชลซี แต่ก่อนที่จะไปติดตามเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยนะครับ ฝากทุกท่านอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆนะครับ เรื่องนี้แฟนเชลซีหลายคนน่าจะจดจำกันได้นะครับ กับเกมที่เชลซีเจอกับบาร์เซโลนาในนัดชิงของฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเหตุการณ์ที่เชลซีควรได้จุดโทษคำสารภาพบาปจากกรรมการที่ชื่อว่าทอม เฮนนิ่ง ออฟเรโบรศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เนี่ย จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วอย่างที่เราทราบครับเป็นเกมที่สนุกตื่นเต้นเร้าใจจนถึงนาทีสุดท้ายกันเลยแต่ถ้าพูดถึงแฟนเชลซีเนี่ยย่อมมีโมเมนต์ความทรงจำที่ดีที่สุดและแย่ที่สุดในนั้นด้วยนะครับ เรื่องที่ดีที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นการได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสองสมัยในปี สองพันสิบสอง และก็ สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างน่าภาคภูมิใจแล้วก็สุดยิ่งใหญ่ แต่ส่วนที่แย่ที่สุดครับหลายคนย่อมมีความเจ็บปวดแฝงซ่อนเร้นอยู่ในนั้น และคงมีหลายคนครับที่ไม่อยากจะจดจำมันโดยเฉพาะการพ่ายแพ้เพราะการตัดสินของกรรมการที่ผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งที่วันนี้ครับทางช่องปาล์มสามบาทห้าบาทจะพาทุกคนย้อนวันวานกลับไปในปี สองพันเก้า เหตุการณ์ที่แฟนเชลซีหลายคนคงจดจำกันไม่มีวันลืมนั่นก็คือเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันแปด สองพันเก้า รอบรองชนะเลิศเลกที่สองครับระหว่างเชลซีกับบาร์เซโลนาที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์พร้อมกับคำสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆครับกับการเปิดอกยอมรับในการกระทำของผู้ตัดสินในเกมนี้ทอม เฮนนิ่ง ออฟเรโบผู้ตัดสินนามกระชอนชาวนอร์เวย์ เชลซีเนี่ยหลังจากที่ฝ่าด่านลิเวอร์พูลในนัดรอบก่อนรองชนะเลิศมาได้ด้วยสกอร์รวมสองนัดอย่างบ้าคลั่งนะครับเจ็ดประตูต่อห้าส่วนฝั่งของบาร์เซโลนาก็ชนะบาเยิร์นมิวนิกมาได้ด้วยสกอร์รวมสองนัดอีกเช่นกันบาร์เซโลนาห้าบาเยิร์นมิวนิกหนึ่งขุนพลทั้งสองทีมยักษ์ใหญ่จากอังกฤษและสเปนต่างพาความมั่นใจมาอย่างเต็มเปี่ยมเพื่อหวังจะพาทีมตบเท้าเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศให้ได้นัดแรกเชลซีไปเล่นที่คัมป์นูบ้านของบาร์เซโลนาก็จบลงแบบ no score ครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ซึ่งก็ยังไม่มีอะไรให้พูดถึงมากนักโดยทางฝั่งเชลซีเนี่ยหวังจะแก้มือในสแตมฟอร์ดบริดจ์ในบ้านของพวกเขาเองในนัดที่สอง และเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับแล้วก็เป็นฝันร้ายของเชลซีถ้าใครได้ดูเทปในการแข่งขันในนัดที่สองนัดนี้เนี่ยหลายคนจะได้ยินเป็นเสียงเดียวกันว่าทำไมผู้ตัดสินดูตัดสินไม่ค่อยยุติธรรมสักเท่าไหร่โดยเฉพาะกับเชลซีเพราะมีหลายจังหวะมากที่เชลซีควรได้แต่ดันไม่ได้ครับและจังหวะที่คนพูดถึงเยอะที่สุดเห็นคงจะเป็นในนาทีที่เก้าสิบช่วงทดเวลาบาดเจ็บเชลซีได้ลูกเตะมุมจากการเปิดของแฟรงค์ลัมพาร์ดลูกหลุดมาตรงนักเตะเชลซีและบาร์เซโลนา ต่างคนต่างทะยานตัวขึ้นหม่งสกัดเพื่อที่จะให้ลูกมันออกไปเนี่ยนะครับและจังหวะนั้นเองเนี่ยลูกบอลได้ย้อยมาที่มิเชลบัลลักที่อยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็ถือโอกาสสับไกด้วยเท้าซ้ายครับพอยิงบอลออกไปปุ๊บเนี่ยดันไปติดแขนของซามูเอลเอโต้กองหน้าของทีมบาร์เซโลนาที่กางแขนซ้ายออกมาเต็มๆจังหวะนี้แหละครับที่เป็นปัญหาคาใจมากที่สุดจนถึงทุกวันนี้ซึ่งทอมเฮนนิงออฟเรโบผู้ตัดสินเนี่ยเมื่อเห็นจังหวะนั้นเนี่ยเขากลับไม่ได้เป่าเป็นจุดโทษแต่อย่างใดบัลลักไม่รอช้าครับวิ่งตามออฟเรโบไปโวยวายข้างๆหูเพื่อขอความยุติธรรมในจังหวะนี้ทันทีและสุดท้ายเกมนี้ก็จบลงด้วยการเสมอหนึ่งต่อหนึ่งเป็นบาร์เซโลนาที่เข้ารอบชิงชนะเลิศด้วยกฎ away goal หลังจากนั้นครับทอมเฮนนิงออฟเรโบถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักมากจนแฟนบอลเชลซีและนักเตะเชลซีบางคนถึงขั้นสาปแช่งด่าแล้วก็ขับไล่สายส่งอย่างไม่ใยดีนะครับเรียกว่าด่าจนตัวเขาเนี่ยจะไม่มีที่ยืนในสังคมเลยก็ว่าได้แม้กระทั่งดิเย่ดร็อกบาครับศูนย์หน้าตัวเก่งของเชลซีตอนนั้นเนี่ยยังพูดใส่กล้องที่จับมาที่เขาด้วยความโมโหว่าแม่งโคตรน่าเสียดายแล้วก็เมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาผู้ตัดสินชาวนอร์เวย์คนนี้ได้ออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์กับสื่อกีฬาสื่อหนึ่งครับถึงเรื่องประเด็นที่เกิดขึ้นเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้วว่าแท้จริงแล้วเนี่ยจังหวะนั้นเชลซีควรได้จุดโทษหรือไม่ลองไปฟังบทสัมภาษณ์กันดูนะครับเขาบอกว่าผมยอมรับจากใจจริงเลยครับว่าเชลซีควรได้จุดโทษจริงๆในวันนั้นถ้าพูดถึงตัวผมณเวลานั้นผมไม่คิดว่าเชลซีไม่ควรได้เพราะพวกเขาเรียกร้องให้ได้จุดโทษ สี่ถึงห้า ครั้งแต่ผมคิดว่าทุกคนรวมถึงกฎของเกมเนี่ยพวกเราคงคิดเหมือนกันว่าจังหวะนี้มันควรจะเป็นจุดโทษสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้นเนี่ยก่อนที่จะมี วี เอ อาร์ เกิดขึ้นในโลกของฟุตบอลยุคนี้บางครั้งทีมของคุณอาจจะพลาดจุดโทษพลาดโดนใบแดงหรือการตัดสินใจในจังหวะสำคัญผมว่าคนที่ชำนาญหรือมีความรู้ในฟุตบอลดีเนี่ยพวกเขาน่าจะรู้ว่ามันควรมีจุดโทษพวกเขาสามารถคาดเดากันได้ว่าจังหวะไหนควรเป็นจุดโทษที่ถูกต้องจริงๆผมจะไม่ให้คำตอบเนี้ยถูกต้องแก่คุณเพราะผมไม่มีคำตอบที่ถูกต้องที่สุดผมแค่มีความเข้าใจเรื่องนี้เท่านั้นนอกจากนี้ครับทอมเฮนนิงออฟเรโบยังกล่าวต่อไปอีกนะครับว่าวันนั้นเนี่ยตัวเขาพยายามบอกและเตือนตัวเองอยู่ตลอดว่าอย่าให้นักเตะเชลซีและบาร์เซโลนามาหลอกเอาฟาวล์เขาให้ได้ครับเพราะสำหรับออฟเรโบแล้วเนี่ยเขาคิดว่าถ้าตัดสินในจังหวะ ห้าสิบ ห้าสิบ เขาจะโดนแรงกดดันถาโถมอย่างแน่นอนแต่บางครั้งครับการกดดันตัวเองเยอะเกินไปก็สามารถทำให้จังหวะการตัดสินเกิดความผิดพลาดได้ ทอมเฮนนิงออฟเรโบบอกว่าในเกมแบบนั้นเนี่ยถ้าทีมของคุณได้จุดโทษหลายครั้งมันอาจจะดูไม่ยุติธรรมสำหรับอีกฝ่ายหนึ่งสักเท่าไหร่ครับบางครั้งในการเป็นผู้ตัดสินเนี่ยมันก็มีความกลัวอยู่ลึกๆครับว่าจะถูกหลอกหรือโดนสะกดให้เข้าข้างฝั่งพวกเขาดังนั้นถ้าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นมันก็จะส่งผลลบต่อตัวผู้ตัดสินคนนั้นได้เหมือนกันถ้าเกิดตัดสินแล้วมันพลาดไป ผมเชื่อนะครับว่าคนที่เป็นผู้ตัดสินทุกคนถ้าเจอสถานการณ์ที่มันถูกกดดันแบบนี้บางทีมันอาจจะเป็นการคำนวณจังหวะในการตัดสินใจไม่ถูกเลยซึ่งผมเองก็หวังว่าถ้าพวกคุณลองเป็นผู้ตัดสินดูบ้างคุณจะเข้าใจถึงความกดดันแบบนั้นได้ลึกซึ้งอย่างถ่องแท้เลย ส่วนเรื่องของ วี เอ อาร์ ออฟเรโบ เนี่ยก็ได้บอกเรื่องนี้ว่าถ้ายุคนั้นมี วี เอ อาร์ เข้ามาเนี่ยตัวเขาคงจะตัดสินในการตัดสินให้จุดโทษเชลซีได้ดีกว่านี้ เขาบอกว่าถ้าผมมี วี เอ อาร์ ในวันนั้นเนี่ยผมแน่ใจเลยว่าจะมีการตัดสินที่ดีและเป็นธรรมกว่านี้แน่นอนผมเองก็ไม่สามารถทบทวนผลงานในการเป็นผู้ตัดสินที่ผ่านมาได้เลยว่ามันดีหรือไม่ดีแต่ที่รู้ๆผมก็พยายามอย่างดีที่สุด มาณวันนี้ครับผมได้เรียนรู้ประสบการณ์และบทเรียนอันมีค่าจากเหตุการณ์นี้ณช่วงเวลานั้นผมยังจำได้เลยว่าผมไม่สามารถออกไปไหนมาไหนตัวคนเดียวได้เลยแถมยังมีโทรศัพท์หลากหลายโทรเข้ามาเพื่อระบายความโกรธแค้น ระบายความผิดหวังของพวกเขาที่มีต่อตัวผม ผมทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินมาหลายปีดังนั้นย่อมมีเรื่องดีและไม่ดีแต่ผมจะไม่เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดมากนักผมเองก็ต้องยอมรับความผิดพลาดและเดินหน้าต่อไปนี่คือคำสัมภาษณ์จากก้นบึ้งหัวใจของผู้ตัดสินชาวนอร์เวย์นามว่าทอม เฮนนิ่ง ออฟเรโบรและนี่คือทั้งหมดครับกับแมตช์ที่เป็นหนึ่งในแมตช์อื้อฉาวของฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับเหตุการณ์ที่เชลซีควรได้จุดโทษถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์นี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ทีมงานกันด้วยวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้ากับไฮไลท์ไฟกระพริบลาไปก่อนสวัสดีครับ